รีบเข้ามานะคะร้านนี้ก็สวยเหมือนกัน เมื่อกี้นะคะ คนขายที่ขายบ้าน
พี่น้องว่าสิบุกคนออกมาได้ คนว่าแสนแปด คุณทีมงาน นี่ละแต่ละมือบอลนนบ่ค่อยว่างถ้าผู้ใดมาหาบอลนนนี่สิบบ่ค่อยเห็นบอลนนนะครับอย่าลืมซื้อบัตรในกลุ่มปิดนะครับสามร้อยห้าสิบแปดบาท สามร้อยห้าสิบแปดบาทไล่สดในกลุ่มปิดกับงานห้วยไร่อารีนานะครับ เป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับอย่าลืมไปซื้อบัตรที่กลุ่มปิดนะครับห้วยไร่อารีนาอาจจะไล่สดในกลุ่มปิดต้องเบิ่งสัญญาณก็เด้อแม่นะครับบอลนนต้องเบิ่งต้องต้องดูสัญญาณก่อนนะครับถ้าสัญญาณไม่ดีก็บ่ได้ไล่นะครับแต่ก็คือให้ให้เข้าไปซื้อบัตรในกลุ่มปิดไว้สักก่อน นะครับ โทเดอร์แม่ขอทางหมอลำเนี่ยจ้า ขอทางหมอลำเนี่ยจ้า ขอทางหมอลำเนี่ยเด้อ ขอทางหมอลำเนี่ย ครับโบสถ์เพิ่น นะครับ สิบปีลำซ้อปีลำเห็นกวงมายามบางปีที่แล้วบ่ได้มาเขาขึ้นเราสิได้เห็นหน้าเจ้าเท่เดียวแต่บ่มาปีนี้ก็จักปีหน้าต้องหันใจไว้ยาวอีกหนึ่งปีนะครับปีหน้ามือแรกแหกมาเลย นะครับของงานพระเจ้าใหญ่ พุทธไทยสงฆ์นะครับ โบสถ์เพิ่นไหม โบสถ์เพิ่นงามขักงามแน่
อยู่บ้านไหนนะ โอ้ยตั้งเนาะ
ฟ้าคนหลายหลาย โบสถ์ก็งาม ฟ้าโบสถ์สีทอง
มา คุณแม่ต้องไปสุริยะมาจากบ้านหินตั้งครับร่วมบริจาคเจ็ดร้อยบาทด้วยแม่เด้อครับเอาเป็นเจ้าภาพครับเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพสร้างวิหารน้ำกันนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทคนละสองร้อยบาทนะครับ
พิธีกรก็ไปใส่เนาะพิธีกร
เออเมื่อนี้เมื่อสุดท้ายแล้ว
ผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา
บุญอะไรแม่
แมนบอแมน
เอาบุญมากนะครับผมบอกแล้วเดี๋ยว
ตามโง่เฮง
เพิ่นก็มาล่ำถวายเสียงเดี๋ยวเพิ่นก็มาในเวลาเพิ่นก็มาเอาพี่น้องจากเพิ่นใกล้ๆก็เบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ ท่านไป เวทีเห็นเขามาแปลกเด้พี่น้องหลายๆอ่ะเมื่อไหร่ได้ไปใกล้เวทีใกล้อยู่ได้คุยอยู่ไกลเวทีได้เห็นเขามาเปียกมาเปียกไปเห็นมาล่ำอยากเห็นใกล้ๆมาเบิ่ง
คนแสนแปด คนแสนแปด
ยกทีมมาเลยครับ ชุดเดี๋ยวมาล่างงามตางามหลายครับใจเกินร้อยนะครับ เอาเอามามาเบิ่งครับ
ขอความกรุณา แขกผู้มีเกียรติทุกท่านช่วยขยับ ออกด้านข้างด้วยนะครับเพื่อที่จะให้คณะหมอลำท่านได้ ได้รำบวงสรวงองค์พระเจ้าใหญ่นะครับ ซ้ายขวาด้านหน้าเหมือนเดิม เออวันนี้ชุดใหญ่นะครับ
เลื่อนไม่อีกเออเลื่อนไม่อีก
มาเต็มเลย
ไอ้เลื่อนไม่อีก
เจ้าฝากเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลด้วยนะครับเพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกให้แก่ คณะหมอลำนะครับ
โอ้ย ขวัญใจของ
เลื่อนมากูต่อย
พี่น้องขวัญใจ
แดนเซอร์มันหลายเลื่อนมา
ใจเกินร้อยนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
ปาดสมกับการปิดงานพี่น้องหมาเบิดวง แม่เพ็ญนภาก็มา สิบปีลำเศร้าปีลำแม่แดงก็มาปาดปีที่แปดสิบเอ็ดเพิ่นจ้างต่อเด้ปีหน้า
เดี๋ยวถึงวันนี้มองยืนใกล้ก็ได้
เอาวันนี้แม่แดงลำ
ผม
แม่เพ็ญลำเออ
เป็นหน้าที่ของหมอลำ
พอทินก่อนก็มาพี่น้องเอาเบิงปาดนะครับรับเอาบุญ นะครับรับเอาบุญเอากุศลกับพระเจ้าใหญ่ศรีสาแลดนะครับ อันนี้อันนี้อยู่อยู่อันนี้คือโล่งๆนึง ผู้ต่อยคือโล่งๆตัดมาให้มันเป็นเป็นตับได้ปะ เออ ตัดมาต่อยมันเต็ม ปาดมาเบิดวงมาเบิดวงพี่น้องบ่มา บ่มาแต่พอเวิง นะครับ ป้า พี่น้อง นะครับหนึ่งปีเอาบุญใหญ่ครั้งหนึ่งโบสถ์โบสถ์โบสถ์หลวงปู่เป็นสีทองปีนี้ปีปีที่มาน่ะบ่บ่เป็นสีนี่เนาะเดี๋ยวพระเพิ่นอยู่ทางในมื่นเสาร์บนนจังพามาไหว้ขอพรเนื่องจากพี่น้องปองปายหลายโพดมนเข้าไปบ่ได้หลายหลายหลายคักหลายเน่วัดวัดวัดพระเจ้าองค์ตื้อปากแซงหลายแล้วอันนี้หลายคักหลายเน่ คุณต้อยนี่ ตัดใส่ให้เต็มมันจะงามงาม เออเออตัด เออ
เอาจากเรื่องหมอลำหมอลำถวายเสียงกับไปเบิ่งนะครับเพื่อหมอลำไปบ้านหรืออยากเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งครับ ถ้าไปเรื่อยที่บ่เห็นใกล้เด้มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวเบิ่งรับถวายเสียงก่อนครับเอา
แม่เพ็ญกับมานะครับมาขันวัดเลยพี่น้อง นะครับกดแชร์ด้วยครับกดแชร์จะได้บุญจะได้บุญกดแชร์นะครับจะได้บุญพร้อมๆกันหลังคนก็บอกเคยเห็นหลังคนก็ได้มาบางคนก็บ่ได้มากับวัดพระเจ้าใหญ่ศรีสาแรดอ่าพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ ที่ที่บนนเบิงอ่านในตำนานเพิ่นเอานอแรดมาสร้างเป็นพระพุทธรูปมาแกะสลักเป็นพระนะครับในอุโบสถซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากอีกหนึ่งสถานที่นะครับ หลายคักหลายนี่เอ้า เอา พิธีกรเดี๋ยวบัดนี้
อ่าบ่าวนนท์
ครับ
อันน้ำหาแม่ไหม
สวัสดีครับ ใส่ พิผู้ต่อยพิธีกร พิธีกร ผมกำลังมา กำลังสีหอด
น้องอาร์ต รอเลย แต่งตัวแล้วกันรอ
คุณแม่ขาแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านขออนุญาตนะคะด้านหน้าขออนุญาตด้านหน้านั่งลงนะคะเพื่อให้ด้านหลังได้มองเห็นนะคะเพื่อความสวยงามโอเค เดี๋ยวเราจะมีการบันทึกนะคะคลิปวิดีโอนะคะลงเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยเพจบอยศิริชัยแล้วก็ช่องทางเพจของศิลปินหมอลำใจเกินร้อยนะคะทุกๆคนนะคะขอขออนุญาต อยู่ด้านหน้านะคะรบกวนนั่งลงนะคะเพื่อเป็นความสวยและสวยงามใครที่ด้านหลังนะคะได้มองเห็นความอลังการความสวยงามของพระเอกนางเอกลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยอยู่นี่นะคะ ขออนุญาตฝั่งนี้นะคะใครที่อยู่ด้านหน้ารบกวนตั้งลง
<laughs> ปาดหลายคักหลายเนี่ยเออ พอที่นครบ่เฒ่าดอกหนุ่มคงความอมตะเพิ่นดูแลเจ้าของดี แมนครับ แมน ป้าคนหลายคักหลายเนี่ย พร้อมไปพอ อ้ายไปประสานไปประสานไป ไม่เอาไปไปเขาถ่าเจ้าผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้ เออเพลงเจ้าไปประสานไป เพลงจะไปประสานไป
จึก จึก จึกจึก
พร้อมกัน ทุกท่านทุกคนที่พ่อที่แม่พี่น้องเดินทางมา เออร่วมงานปิดทองพระเจ้าใหญ่ ศรีชะลอ วัดหงส์ วัดมื้อนี้ลูกหลานมาร่ำใจตลอด ให้ที่ เนาะ สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ต่างหานำบาปนำมือเจ้าที่เจ้าทาน องค์พระเจ้าใหญ่ศรีสะโล ครับมื้อนี้ลูกหลานมาล่ำใจตลอดนำที่พระเอกนั่งอยู่พร้อมด้วย ศิลปินน้องๆแดนเซอร์มาล่ำบทสวดมาลำถวาย คอยการแสดงคำขึ้นมื้อนี้ขอทานคนไปอยู่ที่ตรงนี้ในคนในผ้า โศกหมานโศกหมานสู้ผู้คนเด้อสาธุสาธุสาธุ
ป๊าด หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง
เสียงกังวานอันพอเพียง ประดุจดังเสียงสวรรค์ ความสุขสันต์ท่าเพลินไปทั่วทั้งสยามแคว โอ้ยเสียงพิณแคนมาวงเต่า คู่กับพ่อลำเฮาเป็นของเขามาเบามา พ่อแม่เอ๋ยสืบมาแต่ปางใด ไปเอาไปยังสากอง เสียงคนยองให้เด่นดังเดโล ในตำนานผู้ก่อตั้ง แต่เขาปูสังกษาสืบทอดมา นานโดนหอดลูกหลานภายพี เป็นของมีคุณค่า เฮารักษาประเพณีเอาไว้อย่าให้เสื่อม โอ้ยของขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นบ้าน อีสานแท้อย่าปล่อยไหล อนุรักษ์สืบไป ให้คงอยู่บ่มีโต โอ้ระดกอีสานไทยให้สร้างไก่ลือกา พบการรับบ่หยุดยั้ง เดี๋ยวนี้ซื้อเสียงดังไปถึงเท่าสยามเพียง ต้องไปทั่วธรณี ยินแต่เสียงกระรำดู บ่ลำเลือง แบ่งต่อก่อนเอ็นอย น้อ
ฉากนี้ฟังบทสอน ละครทำเรื่องใหม่ ขอบคุณแฟนที่ยังเอาใจใส่ ไปเร่งใจให้สอดเศร้า ขอบคุณเจ้าเย้า เสียง ติดตามชมไปตอนหนึ่งเรื่องเสือนิทานฉัน มีบทคำหัวเราะเกี่ยวก่อนคำเข้ม มีบทเข้มบทสม สลับโกงสลับโซ โลกสมมุติอยู่นี่เวทีนี้บอนแสดง แต่หัวคำจนว่าแจ้งเกิดเขียวเข็นสาบสน สารวนใจยิงเรื่องกินอยู่หลังห้าน เอาเวทีเป็นบาน มุงกระดานพอได้เพิ่ง สามทุ่มถึงสอดเศร้า อาศัยเขาตะนางนอน ยับกังเงินเดือนห้อนก็ได้เพิ่งมึงกระดาน น่าสงสารชีวิต มูศิลปินเพลง กลางคืนขาวกลางเว้นแรง เล่นสวยบัดไฟ ซอง ย้ำกลางเว้นแดดแหต้องมองแล้วว่าแม่นทัน ย้ำกินข้าวและน้ำมุมมาผู้มา บาดหาไปทางตา ซ้ำเทวดาลอย ชีวิตจริงสุขไฟ